โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวาคาโตเยนะภควตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง
อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปี
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสการเรทุกขตปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ยมัมหะโคมยังภควันตังสรณังคตา อรหันตังสัมมาสัมพุทธัง ยังภควันตังอุทิสะปปชิตา ยัสมิงภควติพรหมจริยังจรามา ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง ยะทาระหังอาโรปิเตหิสักการเรหิอภิปูชยิตวา อภิวาทนังกริมหา หันทธานิมายังตังภควันตังวาจายา อภิคายิตุง ปุปภาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทู
อนุตตรปุริสธรรมัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ
ภควา ติ หันธรรมยังพุทธาภิคีติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตัตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวาสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมส
สา
มิกิตสโร พุทโธทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะอิตัสสเม
พุทธัส
สาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัฏเทนวัฏไทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง
กาลันตเร
สังเวริตุงวะพุทเท หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมเสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ
วินโย
หิ ติ หันธรรมยังธัมมาภิคีติงกโรมเสสวากขาตถาธิคุณโยควเสนาสยโย โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง
ธัม
โมโยสัพพปานินางสารนังเคมมุตตมัง
ทุติยา
นุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง
วัน
ทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง
นาทิเม
สรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัตเทนวัฏไทยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะ
ทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลี
กรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ หันธรรมยังสังฆาภิคีติงกโรมาเส สัทธัมมโช
สุปฏิปัต
ติคุณาทิยุตโต โยทัพพิโทอริยปุคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมาริยานาคนัง
สุสุทัง
สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเคมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆัสสาหัสสมิทาโสวะสังโฆเม
สามิกิสโร
สังโฆทุกขัสสะ
คาตาจะ
วิทาตาจะหิตัสสเม สังฆัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง
วันทัน
โตหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
เอ
เตนะสัจวัตเชนวัฏไทยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา
สัพเพปิอัน
ตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค หันธรรมยังอตีตปัจเวคณปาทังพนามาเส อาชมยาปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตตัง ตังยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาชมยาปัจเวคิตวาโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายะนะมทายะนะมันดนายะนะวิภูสนายะ
ยาวะเทวะ
อิมัสสกายัสสถิติยายาปนายวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนัง
อุปาเทสามิ
ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ อาชมยาอปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตตัง ตังยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ
ยาวะเทวะ
อุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาทัง อาชมยาปัจเวคิตวาโยคิลานปัจจยะเภสัชปริคาโรปริพุตโต
โส
ยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานัง
ปฏิฆาตายา
อัพยาปัชชะปรมาตายาติ อิมินาปุญญา เมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุ
ปะการาจะมา
ตา
ปิตา
จะยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา
คุณ
วันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจาโลกปาลาจาเทวตา
ยะโมมิตามา
นุสาจะมัชฌตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ
ปุญญา
นิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุ
ขิปปั
ปาเปทะโวมะตังอิมินาปุญญากรรมเมนะ
อิมินา
อุทิเสนะจะขิปปาหังสุลเพเจวะตันหุปาทานะ
เจ
ทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะ
นิพพานะโต
มะมังนัสสันตุสัพพะทาเยวะยัตถาชาโต
ภะเว
ภะเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโค
วิริยัม
หินามาราลพันตุโนกาสังกาตุญจะ
วิ
ริเยสุเมพุทโธทีปะวะโรนาโท
ธัมโม
นาโทวะรุตตะโมนาโทปัจเจกะพุทโธจะ
สังโฆ
นาโทตะโรมะมัง
เตโสตะ
มานุภาเวนะ
มาโรกาสัง
ละพันตุมา